สวัสดีค่ะ Welcome to Have You Listened with Amanda Podcast นะคะ ตอนป่วยกายยังรักษาหาย แล้วป่วยใจใครจะดูแลล่ะ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษคนแรกของเรา ดรนายแพทย์วรสโชติพิทยสุนนท์ค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับน้องด้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ให้เกียรติมาออกพอดแคสต์แรกของด้าค่ะ
ครับ ครับ ว่าจริงๆแล้วพอดแคสต์แบบเนี้ยนะครับมัน
ค่ะ
เหมาะนะกับน้องอแมนด้ามากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากพูดเรื่องสุขภาพจิต
ค่ะ
การที่เราได้มา voice เสียงของเราในการพูดในการสื่อสารออกไป ก็ต้องผ่านช่องทางต่างๆแบบนี้นะครับ ยิ่งวันนี้ทราบว่าจะแบบอยากเป็นรายการสบายๆ มาพูดคุยกันสนุกสนานเพื่อแต่ว่ามีสาระนะครับเพื่อให้เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ก็ยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญของน้องอแมนด้าครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่วันนี้จุดประสงค์เราก็คืออยากจะมาพูดคุยสบายๆให้เรื่องทางจิตเนี่ย คือเราสามารถพูดกันได้
อืม
พูดกันได้กับทุกคนเพื่อนครอบครัว ให้มันให้มันดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่เข้าไม่ถึงอะค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี่ยเราคุยกันปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแบบมันซีเรียสไปหมดเลย แต่ว่าเวลาที่เราเป็นหวัดเราปวดท้องเราท้องเสีย
ค่ะ
เรากลับพูดเป็นเหมือนเรื่องง่ายๆ แต่พอจะพูดเรื่องสุขภาพจิตว่าฉันเป็นโรคซึมเศร้าฉันเป็นโรควิตกกังวล
ค่ะ
มันกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตต้องเตรียมการมากๆ ถ้าเกิดเราสามารถพูดกันอย่างปกติได้ในสังคมนะ
ค่ะ
นะครับเหมือนที่เราคุยกันวันนี้ มันก็จะทำให้ทุกคนเข้าถึงบริการแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีมากขึ้น
อุ้ยได้เห็นด้วยมากๆเลยนะคะกับข้อนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คืออยากจะถามว่าเวลาคนเราเนี่ย
ครับ อืม
เหมือนอะสมมติว่าเพื่อนเราไป ไปหาหมอ
ครับ
หมอทางทางจิตนะคะแบบจิตเวช
อ่าอ่าอ่าครับครับ
แล้วเขามาบอกเรา reaction เราเนี่ย
อืม
ต้องทำยังไงคะ
โอ้ คือตอนแรกอ่ะเราอาจจะรู้สึกตกใจหน่อยๆนะ คือถ้าถามพี่อ่ะพี่ไม่ตกใจไงครับ พี่รู้สึกแบบเอาก็ก็ฉันเป็นจิตแพทย์ ฉันก็เฉยๆนะ <laughs> ก็ดีซะอีกนะจะมาหาจิตแพทย์ แต่โดยแล้วโดยส่วนมากแล้วอ่ะคนทั่วไปเขาจะรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เฮ้ย เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่านะคือจะอยากรู้ไอ้ความอยากรู้เกิดจากการที่บางครั้งเราไม่เข้าใจ
อืม ค่ะ
ในสิ่งที่เขาเป็นแบบพอพูดถึงโรคซึมเศร้าบางคนก็จินตนาการไปใหญ่เลยโรคซึมเศร้าจะแบบเศร้าเก็บเนื้อเก็บตัวมีหูแว่วภาพหลอนหรือเปล่าคนก็กลัวไปหมดเพราะฉะนั้น reaction ส่วนมากของคนปกตินะก็จะตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะฉะนั้น ถามว่าเราควรทำยังไง พี่มองว่าถ้าเกิดมีคนมาถามเราว่าแบบมามาเล่าให้เราฟังว่าเขาจะไปรักษานะเราก็อย่างแรกก็คือ เออแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคุมสติเราก่อนอย่าเพิ่งกระตกกระตากอย่าถามว่าเอ้ยแล้วเป็นยังไง
อ่า
มันรุนแรงขนาดนั้นเลยไหมนะครับถามก่อนแล้วเออเป็นยังไงบ้างขอบคุณนะที่เราเล่าให้เราฟังเพราะว่าการที่เราจะเล่าว่าเรามีปัญหาด้านสุขภาพจิตเนี่ย ถึง ยุคนี้แล้วก็ตามเนี่ยก็ต้องอาศัยความกล้าเนาะกับความไว้เนื้อเชื่อใจระดับหนึ่งแสดงว่าคนที่มาเล่าให้คุณฟังอ่ะเขาไว้ใจคุณ คุณก็บอกเขาไปบอกว่าเอ้ยขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังนะเออจะไปรักษาแล้วเออดีเนาะอ่ะแล้วตอนนี้อาการเราเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงแล้วตัวอาการก่อนที่จะไปรักษาเนี่ยมีอะไรอยากให้เราช่วยบ้างนะครับ
ค่ะ คุณหมอคิดว่ามันจะมีถึงในยุคหนึ่งที่พอเพื่อนมาบอกเราอย่างนี้แล้วเราจะถามว่าอุ๊ยแล้วหมอดีไหมเผื่อจะไปบ้าง
อืม เออ มีมีผมแล้วผมว่าผมว่าณตอนนี้เราถึงช่วงนั้นด้วยนะ
โอ้ย
ผมว่าถ้าเกิดไปดูในเพจใน Facebook หรือว่าในกลุ่มต่างๆเนี่ยเริ่มมีการรีวิวจิตแพทย์กันหรือเริ่มมามีคนมาแบบ
ค่ะ
เหมือนรีวิวหนังอะประสบการณ์ชีวิตในการไปพบจิตแพทย์เป็นอย่างไร
เป็นยังไง
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราอ่านดูเราก็จะรู้สึกว่า ปกติอะก็เหมือนไปหาหมอแล้วดูสบายรีแลกซ์ด้วยมันจะมีคนถามว่าที่ไทยจะต้องนอนเก้าอี้ยาวๆเหมือนในหนังไหมที่เป็นโซฟาใช่ป่ะคือคือถ้าเราดูหนังเราจะเห็นว่าแบบเออนอนเก้าอี้ยาวๆโซฟามีหมออาจจะแบบเอาลูกตุ้มมาแกว่งสะกดจิตในในภาพในหนังนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วก็คือเป็นการนั่งคุยเป็นเก้าอี้หนึ่งตัวเรานั่งคุยเหมือนเรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนมากก็จะแบบนั่งอยู่
อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
โต๊ะฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยครับซึ่ง มันก็เป็นเรื่องปกติก็กลายเป็นว่าการคุยนั้นก็ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลยไม่มีคนจะมาจับล็อกตัวคุณไม่มีอะไรอย่างที่คนหลายคนจินตนาการครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งจะถึงนะวันหนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดยิ่งอแมนด้าทำเรื่องนี้ตลอดเนี่ยเดี๋ยวพอคนไม่รู้สึกว่ามัน
โอ้ยตาย
เป็นอคติแล้วอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีวันนั้นแหละเดี๋ยวจะมาถึง
ก็หวังว่ามันจะมีวันนั้นเร็วๆนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็จะ
ครับ
พูดถึงเรื่องนี้ต่อไป เพราะได้คิดว่ามันสำคัญมากในในโลกปัจจุบันเรานะคะ
อืม
ยิ่งตอนนี้เนี่ย โควิดด้วย
เออ
อาการเครียดของคนมากขึ้น
อืม
เราจะต้องทำยังไงกันคะเนี่ย
เอ่ออย่างแรกเลยเนาะคือเราต้องยอมรับความเป็นจริงก่อน
ค่ะ
ว่า โควิด เจอทุกคนบนโลกใบนี้
อืม
มีคนอีก เจ็ดพัน ล้านคนที่เจอปัญหาเดียวกับเรา ยกเว้นคุณอยู่ในแบบ เกาะบางเกาะที่ไม่มีทางเข้าออกสู่โลกภายนอก
ค่ะ
หรือคุณอยู่กลางป่าหรือคุณอาจจะไม่เจอโควิด แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยู่ในเมือง ไม่ว่าเมืองใหญ่เมืองเล็กคุณจะมีเจอปัญหาโควิดหมด เรายอมรับให้ได้ก่อนว่า สิ่งที่เราเจอทุกคนบนโลกเจอหันไปมองทุกคนประสบปัญหาเดียวกันหมด
ค่ะ
คุณไม่ใช่ผู้โชคร้าย เพราะว่านี่คือโชคร้ายของคนทั้งโลกนะครับ
อืม
มันก็คือเป็นมาตรฐาน คุณกลับโชคดีด้วยซ้ำที่ประเทศเราบางครั้งการแพร่ระบาดไม่ได้รุนแรงขนาดหลายๆประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราเอ่อยังมีการควบคุมที่ดีต้องขอบคุณคนไทยที่หลายๆคนร่วมมือกันดี เราจะเห็นว่าเราเนี่ยใส่แมสป้องกันตัวเอง ปฏิบัติตามที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาแนะนำอย่างดี แล้วทุกคนช่วยกันดีร่วมมือกันดี แม้แม้ใช่ครับ หลายคนอาจจะได้รับผลกระทบบาดเจ็บจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากเรื่องเศรษฐกิจต่างๆแต่ทุกคนก็ยังพร้อมใจในการร่วมมือเพื่อเพื่อป้องกันตรงนี้มันก็ทำให้
ค่ะ
อย่างน้อยผลกระทบ ต่อทุกคนก็ก็อาจจะไม่ได้รุนแรง เราไม่ถึงกับต้องเสียเสียใครในครอบครัวไปเพราะเรื่องโควิด
ค่ะ
แต่ผลกระทบมีแน่นอน เศรษฐกิจเรารู้แล้ว หลายคนทำธุรกิจท่องเที่ยว เพื่อนผมเป็นนักบินนะครับ เป็นแอร์โฮสเตส
โดนเลย
โดนหมด มันธุรกิจท่องเที่ยวมันหยุดชะงักไป หลายคนทำโรงแรม
อืม
มีปัญหา แล้ว เขาจะทำยังไง สำคัญที่สุดก็คือเขาก็ต้องยอมรับว่า นี่คือเรื่องราวที่เขาต้องเผชิญ เขายอมรับให้ได้ก่อน ยิ่งยอมรับเร็ว เขาก็จะสามารถปรับตัวได้เร็ว แต่ถ้าเกิดเรายังรู้สึกบาเกนอยู่
ค่ะ
คือต่อรองอยู่ว่า
ค่ะ
เรื่องนี้มันไม่จริงหรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉัน ฉันไม่เจอเรื่องนี้หรอก มันเหมือนเป็นแค่ฝันไป เราก็จะไม่สามารถไปจัดการมันได้สักที เรายอมรับมัน เราดูซิว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันมีอะไรที่เราพอจัดการได้บ้าง
อืม
ถ้าเราเห็นว่า เฮ้ย อันนี้ฉันพอจัดการได้นะ ฉันพอลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้
ค่ะ
ฉันพอ เอ่อ งานโอเคไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอางานกลับมาทำที่บ้าน
ค่ะ
เรื่องเรียนไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เอ่อ มาเรียนออนไลน์ก่อนนะครับ จัดการในส่วนที่คุณทำได้ ส่วนที่คุณจัดการไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็เผชิญหน้ากับมัน แล้วเราก็มามีความสุขในส่วนที่เราจัดการได้ ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความสามารถในการเอาความสุขที่ทุกคนเคยทำได้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยชื่นชมมากเลยนะคะแล้วก็จริงๆด้าอยากจะบอกว่าตั้งแต่เกิดโควิดมา
อืม ครับ
ด้าชื่นชมความสามัคคีของคนไทยมาก
อืม
เพราะว่า
ยังไงครับด้า
ทุกคนเนี่ยร่วมใจใส่แมส
อืม
แล้วด้าเนี่ยได้คุยกับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศ
ครับ
ก็คือประเทศไทยถือว่าดีมากเลยค่ะใช่
ใช่ ใช่ ผม ผมเชื่อว่า ความ ความ ความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับการป้องตัว ต้องยอมรับว่า คนไทยมีมีมี mindset มีแนวคิดเกี่ยวกับการป้องกันเรื่องสุขภาพตัวเองค่อนข้างดีนะครับถ้าเกิดมันชิฟจากเรื่องนั้นมาเรื่องสุขภาพจิตด้วยนะป้องกันเรื่องสุขภาพจิตด้วยเพราะว่าความเครียดมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดเราไม่ได้มองแต่ว่าเราป้องกันโควิดอย่างเดียวนะแต่เรามองเรื่องป้องกันด้านสุขภาพจิตด้วยเราเรียนรู้จักคนที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพจิตถ้าเรามีปัญหาอะไรเรารู้จักคนที่ทำงานอยู่ตามที่ต่างๆเรารู้จักหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันก็ทำให้เราเหมือนมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง
ค่ะ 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 โอเค เรากำลังพูดถึงประเทศไทยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ด้าเลยอยากจะเอากลับมาเปล่าด้าจะเอากลับอยากกลับมาสอบถามคุณหมอค่ะว่าภาพรวมของปัญหาสุขภาพจิตในเมืองไทยเนี่ย
โอเค ครับ อืม เออ
ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ภาพรวมปัญหาสุขภาพจิตในไทยถ้าเอาตัวเลขจริงๆเนี่ยปัญหาสุขภาพจิตมันมีหลายเรื่องมากๆครับน้องด้าคือถ้าเราพูดทุกอย่างเอาตัวเลขมาทุกอย่างเนี่ยเราก็จะงงแต่ว่าความใกล้เคียงของไทยกับหลายๆประเทศใกล้เคียงกัน
ค่ะ อืม
ต้องบอกงี้ว่าเราก็มีปัญหาใกล้เคียงกับหลายประเทศบางปัญหาเราอาจจะน้อยกว่าบางปัญหาเราอาจจะเยอะกว่า
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นปัญหาการเสียชีวิตอย่างฆ่าตัวตายนะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่
อืม
ประเทศเราอาจจะน้อยกว่าในหลายๆประเทศเช่นประเทศที่มีความเครียดสูงประเทศที่มีความเป็นเมืองสูง
ค่ะ
นะครับแข่งขันกันสูงตรงนั้นเขาจะมีปัญหา
อืม
เราก็จะมีปัญหาน้อยกว่าแต่บางปัญหาเราก็อาจจะมากกว่า
ค่ะ
นะครับซึ่งโดยรวมแล้วภาพรวมของสุขภาพจิตเรื่องเกี่ยวกับโรคต่างๆเนี่ยตัวเลขมันก็จะมีตัวเลขค่อนข้างตายตัวแต่สิ่งที่มันดีขึ้นคือคนเริ่มหันมาสนใจมากขึ้น
ค่ะ
ย้อนไปยี่สิบปีก่อนเนี่ยแค่เรื่องโรคซึมเศร้าอ่ะโรคซึมเศร้าน้องด้าเกิดเกิดตอนเด็กๆเลยน้องด้าเด็กๆพอพูดใครพูดเรื่องโรคซึมเศร้าสักคนหนึ่งทุกคนแตกตื่นหมดนี่มันโรคจิตโรคประสาทหรือเปล่านะครับทุกคนกังวลย้อนกลับไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนก่อนน้องด้าจะเกิดสมัยก่อนเนี่ยหลายๆประเทศรวมประเทศไทยยังมีการเชนอยู่
อืม
หมายถึงว่าเขาไม่เข้าใจว่าคนที่หูแว่วภาพหลอนพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยรักษาได้ก็ล่ามโซ่ไว้นะครับหรือเก็บตัวไว้อยู่ที่บ้านแต่พอสิบปียี่สิบปีให้หลังตอนนี้แทบจะไม่มีใครที่ถูกล่ามไว้แล้ว
ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าปลดโซ่ตรวนตอนนั้นเรามีมาตรการเรื่องการปลดปลดโซ่ตรวนคือเข้าไปบอกทุกคนว่าโรคจิตเวชอ่ะมันรักษาได้นะคุณแค่เอามารักษาแล้วพอกินยาปุ๊บสังคมเออเข้าใจไม่เห็นต้องล่ามโซ่ตรวนกันเลยนะครับความเข้าใจในยุคสิบปีเนี่ยเข้าใจอย่างมากแล้วแต่ว่าถามว่าพอหรือยังคิดว่ายัง
อืม ค่ะ มันได้อีก
มันได้อีกดูตัวเลขการเข้าถึงบริการเข้าถึงบริการโรคซึมเศร้าเนี่ยย้อนไปประมาณสิบห้าปีก่อนเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคซึมเศร้า
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้ขึ้นไปถึงประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ ฟังดูเยอะมากขึ้นมา สามสี่เท่าแต่นั่นแปลว่าคุณยังเหลือแก็บอยู่ประมาณ
อืม
ยี่สิบสามสิบ ซึ่งถ้าเราเติมเต็มตรงนี้ได้
ค่ะ
มันก็ทำให้คนไทยมีสุขภาพจิตดี
โอ้ยอันนี้จริงเลยนะคะ
ซึ่งโครงการของน้องด้าก็อาจจะมาเป็นส่วนเติมเต็ม
อ่าใช่
ยี่สิบสามสิบ คนนี้ให้เขารู้สึกว่าเออมันเข้าใจได้นะแล้วก็มีคนรับฟังเขาแล้วก็เขาอยากมาให้บริการ
ค่ะ คุณหมอนี่ขายของเก่งเหมือนกันนะคะ <laughs> ใช่แต่ว่าจริงๆได้คิดว่ามันยังมีสติ๊กมาอยู่นะคะที่บางคนเขาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าแต่ก็ยังไม่กล้า
ช่วยขายของครับนะ ถูกต้อง stigma เกิดจากความไม่เข้าใจ stigma แปลว่าอะไร
ค่ะ
stigma คือตราบาปภาษาไทยเรียกว่าตราบาปนะหรือการตีตรา
ค่ะ อืม
นะครับมันเกิดจากความไม่เข้าใจก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เกิดจากการให้ education หรือการให้ความรู้
ค่ะ
ถ้าเกิดเราทุกคนมีส่วนร่วมในการให้ความรู้เพจต่างๆสมมติว่ามีการนำเสนอข่าวเรื่องเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า
ค่ะ
อย่างน้อยคุณให้ความรู้ซะหน่อยหรือนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายขอให้คุณนำเสนอส่วนที่เป็นความรู้ว่าสัญญาณการคนนึงจะฆ่าตัวตายเนี่ยมีสัญญาณอะไรบ้าง
อืม
ความช่วยเหลืออะไรบ้างเบอร์โทรศัพท์มีอะไรบ้างไปหาพบแพทย์ได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ก็จะทำให้คนมีความรู้มากขึ้นแล้วตราบาปหรือการตีตามก็จะลดลง
มันจะลดลงเพราะว่าพอเรารู้มากขึ้นเราก็รู้ว่าต้องจัดการยังไงกับ
ไม่กลัวมัน
ถ้าความรู้สึกตัวเองหรือว่าคนรอบข้าง
ถูกต้องครับ
อืมอันนี้ก็สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอยากให้ทุกคนพูดถึงเรื่องสุขภาพจิตกันบ่อยๆ
อืม
ให้มันเป็นเรื่องปกติค่ะ
ครับ
น่าจะสำคัญเลยโอเค คำถามมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามนะคะอ่า
อ๋อครับน้องด้า
บุคลากรนอกจากติดจิตแพทย์แล้วยังมีด้านอื่นๆที่ทำหน้าที่ตรงนี้อีกบ้างไหมคะ
อืม คำถามนี้ดูเหมือน ดูเหมือนง่ายนะแต่จริงๆอ่ะหลายๆคนไม่รู้เลยซ้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันมีความซับซ้อนเอาเริ่มจากนี้
อ่าค่ะ
จิตแพทย์กับนักจิตวิทยา
ค่ะ
มีคนมีให้ความสับสนกับสองคำนี้บ้างนะจิตแพทย์เรียกว่า psychiatrist psychiatrist เนาะ
ค่ะ
นักจิตวิทยาคือ psychologist มีเป็นสองอาชีพที่ทำงานด้วยกันแต่ว่าต่างกันจิตแพทย์คือคนที่จบหมอมาก่อน
ค่ะ
นะครับจบหมอมาหกปีนะครับทำนู่นนั่นนี่ผ่าตัดเย็บแผลทำคลอดได้นะครับแล้วมาเรียนต่อเฉพาะทางด้านสุขภาพจิตด้านจิตเวชนะครับหรือด้าน
อืม ค่ะ
psychiatry เรียนต่ออีกสามปีหรือถ้าเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นพี่เป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นก็จะเรียนต่อประมาณสี่ปี
อืม
เพื่อ specialize ด้านจิตเวชก็จะมีความสามารถในการตรวจวินิจฉัยให้การรักษาสั่งยาทำบำบัดได้
ค่ะ ค่ะ
นักจิตวิทยานักจิตวิทยาเนี่ยมี หลายสาขามากมายจิตวิทยาในประเทศไทยนะครับก็คือเรียนปริญญาโทได้ปริญญาตรีด้านจิตวิทยาหรือปริญญาโทด้านจิตวิทยา แต่นักจิตวิทยาที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเรียกว่านักจิตวิทยาคลินิก นะครับก็คือทำงานกับคนไข้ก็จะเรียนจิตวิทยาหรือเรียนอื่นๆมาประมาณสี่ปีแล้วมาต่อด้านคลินิกอีกประมาณสองปีก็จะทำอะไรได้บ้างจริงๆก็ตรวจได้ระดับหนึ่งนะครับวินิจฉัยได้ทำเทสทำแบบทดสอบซึ่งอันนี้สำคัญมากๆรวมถึงทำบำบัดต่างๆอาจจะสั่งยาไม่ได้เหมือนคุณหมอแต่ก็ทำบำบัดต่างๆได้เช่นเดียวกันนี่คือสองอาชีพเรายังมีพยาบาลจิตเวชพยาบาลจิตเวชคือคุณพยาบาลเรียนจบพยาบาลแล้วต่อความรู้เฉพาะทางด้านจิตเวชก็จะทำให้สามารถจัดการกับผู้ป่วยจิตเวชได้มากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ ยังไม่หมดนะครับยังมีเยอะมากนะยังเยอะมากมีนักต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นนักสังคมสงเคราะห์ นะครับนักสังคมสงเคราะห์ซึ่งก็จะมาช่วยดูเนี่ยกับบ้านที่อยู่ต่างๆอย่างเวลาน้องด้าลงพื้นที่เนี่ยจะเห็นว่าตามที่อยู่ต่างๆชุมชนต่างๆจะมีนักสังคมสงเคราะห์ไปดูด้วยแล้วก็จะมีพวกถ้าสำหรับเด็กก็จะมีครูการศึกษาพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คอยสอนเด็กๆที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเรียนปัญหา แอล ดี ต่างๆมีนักฝึกพูดนักฝึกบำบัดนักกิจกรรมบำบัดนะครับมี
ค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยใช่รวมถึงอสมอสมและอสสนะครับที่น้องด้าเคยไปเป็น
เยอะมากเลยนะคะเนี่ย อสม ค่ะ
volunteer ทำงานกับอสมอสสนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อสมอสสก็คือจะเป็นบุคลากรสำคัญที่อยู่ด่านหน้าตามพื้นที่ต่างๆก็จะเอาความรู้ด้านสุขภาพจิตลงไปช่วยด้วยนะครับกับคนในพื้นที่เพราะว่า จิตแพทย์หมอหรือพยาบาลอะไรเงี้ยมันมีค่อนข้างจำกัดเนาะ
ค่ะ
นะครับเราไม่สามารถทำงานกันได้หมด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทุกคนมองเห็นว่าปัญหาด้านสุขภาพจิตคือเรื่องของทุกคน
ค่ะ
และช่วยกันทำงานอสมจะเป็นจุดเชื่อมเชื่อมสำคัญไปสู่ประชาชน แล้วก็การที่ประชาชนทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยตัวเองมีส่วนร่วมนะเป็นชั้นเป็นมีความรับผิดชอบหนึ่งของสังคมคล้ายๆกับโควิด
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ปัญหามันลดลงครับ
โอ้ยดีมากเลยนะคะ
อืม
จะบอกว่าแม่ของด้าเนี่ยก็เป็นอสมอยู่ที่ภูเก็ตอยู่เหมือนกัน
นี่เพิ่งรู้พี่เพิ่งรู้นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะแม่เป็นอสมก็จะไปตามงานต่างๆวัดไข้อุณหภูมิแม่ส่งรูปมาเรื่อยเลยค่ะ
อ๋อ น้องด้าก็จะเห็นการทำงานอสม
ใช่ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสเหมือนที่คุณหมอบอกไปทำจิตอาสาก็คือไปช่วยเรื่องการอบรมอสสที่อยู่ในกรุงเทพค่ะ
ครับ อ่า ครับ ซึ่งแบบ พี่ชื่นชมมากเลยนะการทำงานของอสมอสสครับคือ บางทีอ่ะเราเราเป็นหมอเราอยู่ส่วนกลางเราไม่เข้าใจในบริบทของพื้นที่เราไม่รู้จักคนเราไม่รู้จักบ้านนั้นเราไม่รู้จักคุณป้าคนนั้นคนนี้แต่ว่าอสมกับอสสอ่ะเขารู้จักคนในพื้นที่เขาเขาเดินเราลงพื้นที่บอกว่าหมอระวังบ้านนี้นะหมาดุนะอย่าเดินไปตรงนี้ให้เลี้ยวเข้าซอยด้านหลังนะครับแล้วก็บอกว่าเอยแบบอ่ะเนี่ยคนนี้เขาทำงานอยู่ตรงนี้คือรู้หมดทุกอย่างอ่ะคนนี้เขาเป็นแฟนกันคนนี้เขาเป็นกิ๊กกันนะนะครับคุยระวังเรื่องนี้นะ
ค่ะ ใช่ รู้เรื่องมากเลยค่ะ
เออเขาจะรู้ลึกแล้วเขาทำให้เขาเข้าใจปัญหาด้านสุขภาพจิตอย่างแท้จริงว่าเออปัญหาจริงๆอ่ะถ้าจะแก้ไขเรื่องเนี้ยเขาจะแก้ไขยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราชื่นชมมากๆเลยกับการทำงานด้านสุขภาพจิตของอสมอสส
ค่ะ แล้วถ้าถ้าเขามีความรู้เรื่องสุขภาพจิตมากขึ้น
ครับ
ในตัวแทนที่เขาดูแลชุมชนเนี่ยเขาก็จะรู้พฤติกรรมของคนในชุมชน
อืม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถช่วยให้คำแนะนำแล้วก็พาไปพบแพทย์แบบถูกต้องได้นะคะ
บางครั้งเนี่ยต่อให้ คุณหมอหรือคุณพยาบาลบางทีไปคุยกับชาวบ้านนะเขาไม่เชื่อนะ
ค่ะ
เพราะคุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่อ่ะคุณไม่ได้รู้จักเขา
ค่ะ
แล้วไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ค่ะ
คุณไปเป็นหมอเด็กๆ บางทีเขาพูดเขาก็ไม่ฟังนะครับ เราได้ผ่านเนี่ยแหละครับ คุณแม่น้องด้าเงี้ยอสมอสสนะครับ ไปช่วยเป็นเขาเรียกว่า village health volunteer เนาะ
ค่ะ
ก็คือเป็น volunteer รูปแบบหนึ่งไปช่วยแล้วเขาก็จะเห็นว่า โอ้ คนเนี้ยเขาไม่ได้แบบ represent หน่วยงานภาครัฐนะ เขาเป็นคนที่อยากมาช่วยจริง ๆ แล้วเขาก็เชื่อฟัง ซึ่งตรงเนี้ยมันดีมาก ๆ เลย
แต่ด้าคิดว่าทุกคนก็เป็นเหมือนพี่ๆอสมอสสได้นะคะ
ถูกต้อง
ถ้าเรามีความรู้เราก็เอาไปใช้ไม่ใช่กับชุมชนแต่กับคนรอบข้างเรา
ครับ
พ่อแม่ครอบครัวเพื่อนสนิทถ้าเรากำลังเรียนอยู่เราก็ดูเพื่อนของเราได้
อ่า อ่า กรมสุขภาพจิตเนี่ยใช้คำคำหนึ่งว่าเราอยากสร้างคนไทยให้เป็น mental health citizen
อืม
mental health citizen หมายความว่าเป็นเป็นประชาชนที่มีความรู้ด้านสุขภาพจิต
ค่ะ
แล้วเราช่วยเหลือกัน คือ mental health citizen เนี่ยมัน beyond ไปกว่าการที่คุณมี wellness เฉยๆ หมายถึงว่ามีสุขภาพจิตที่ดี
ค่ะ
แต่คุณมีความรับผิดชอบ แล้วคุณมี knowledge คุณมีความรู้ แล้วคุณมีความอยากในการช่วยเหลือคนอื่นด้วย
ค่ะ
นี่คือ perfect สมบูรณ์แบบ แล้วเราจะไม่มีเราจะไม่ต้องทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะเพราะทุกคนจะอยู่ในมุมมองของบางคน จะมีคนเห็นซึ่งกันและกัน แล้วเข้าไปช่วยเหลือได้
ค่ะ โอ้ยอันนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าด้าพูดเสมอว่า we won't leave anyone behind
แปลว่าอะไรนะครับ
we won't leave anyone behind
แปลว่าเรา
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังใช่ค่ะ
ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังใช่ไหมครับ ครับ
ซึ่งมันสำคัญมากกับการที่เราเนี่ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคม
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเห็นค่ามนุษย์ด้วยกัน
คือทิ้งใครไว้ข้างหลังเราก็เราก็ไปข้างหน้าได้ไม่ไม่สบายใจเนาะผมว่านะ
ใช่ค่ะ
คือเราแบบโอ๊ยขับเคลื่อนกันไปเราเจริญเติบโต แต่ว่าคนในชุมชนของคุณอ่ะ ยังมีคนที่ถูก left behind ยังทิ้งไว้ข้างหลังเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดแบบมีหนังเรื่องหนึ่งที่ผมชอบดูนะ สองพันสิบสอง เอ่อส่วนเอ่อสองพันสิบสอง ที่เป็นแบบ apocalypse น้ำท่วมโลก
เอ๊ะเหมือนจะเคยดูแต่จำไม่ได้อ่ะเคยคิดว่าเคยค่ะ
เคยดูไหม ที่เขาบอกว่าตอนนั้นสองพันสิบสองโลกจะแตกอะมันมีแบบ
อ๋ออ๋อจำจำได้ค่ะ
แล้วมันมันมีเรือมันมีเรือลำใหญ่ ๆ ที่แบบว่าที่ที่มันจะแบบมีประชาชนยังยังติดอยู่ข้างนอกแล้วแบบตัดสินใจว่าจะเปิดรับดีไหมสุดท้ายประธานาธิบดีแต่ละประเทศบอกว่าให้เปิดรับเข้ามา เพราะว่าถ้าเราทิ้งใครไว้ข้างหลังอ่ะเราจะไม่สามารถเดินหน้าไปสู่อนาคตอย่างเต็มภาคภูมิเราได้ เราจะไม่มีทางที่จะไปข้างหน้าอย่างมีความสุขได้
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ในใจเราก็ยังจะจำได้ว่าเราเคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ทิ้งคนอื่นโอ้ย
อืม
ตายแล้วขนลุกเลยค่ะได้ยินต้องกลับไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
เนาะ เนาะเนาะใช่ไหมครับ ไปดูอีกรอบนะหนังเก่าแล้วครับ ดูหลายรอบแล้วฮะโอเค
โอเคค่ะต่อ
ครับ
เนี่ยอยากจะพูดถึงโครงการของด้าสักหน่อยนะคะ
อืม ครับ อนุญาต ครับ
Have you listened ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ Have you listened นะคะ ก็จะเป็นการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการรับฟัง การเป็นผู้รับฟังที่ดี
อืม อืม
เพราะว่า mental health first aid
ครับ
ได้พูดไว้ว่านะคะ สิ่งหนึ่งที่ช่วยจัดการด้าน mental health mental illness
ครับ
ที่ทุกคนทำได้เนี่ย
อืม
ก็คือ listening
อ๋อ
การรับฟัง ที่ทุกคนเนี่ยทำได้เลย
ทำไมครับ ทำไมทุกคนถึงรับฟังได้
ทุกคนรับฟังได้ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะคะ
โอ้
เรารับฟังกันได้ แล้วบางทีคนที่เป็นโรค mental illness เนี่ย
ครับ
บางทีเขาต้องการใครที่จะรับฟังเขา
อืม
บางทีเขารู้สึกว่าเสียงของเขาเนี่ย ไม่มีใครได้ยินเลย
อืม
เขากำลังทุกข์อยู่ แต่เราอยู่ในสังคมที่ใครๆก็อยากจะพูดนะคะ
ครับ
แต่ไม่มีใครฟังกันเลย
ถูกต้องใช่
เราได้ยินแต่เราไม่รับฟังค่ะ
ครับ
เราต้องฟังแบบ deep listening ฟังแบบเห็นอกเห็นใจ
อืม
มองไปในตาเขาค่ะ ดูสิคะว่าเขาเนี่ยกำลังรู้สึกอะไร
ครับ ซึ่งการพูดอะจริง ๆ มันยากนะอแมนด้าได้เรียนฝึกพูดไหมครับ ตอนที่สมมติต้องไปประกวดเนี่ย
มีฝึกค่ะ
ยากไหม
ก็ ก็ยากนะคะ
อืม
ก็ยากแต่ว่า
คือมันต้องคิดใช่ไหมครับ มันต้อง operate สมองตลอดเวลาต้องคิดว่าฉันจะพูดอะไร ฉันจะตอบอะไร
แต่จริงๆการเรียนพูดของด้านเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ค่ะ หมายถึงการการเรียน
อ๋อจำ content ใช่ไหมครับ
เรียนเอาความรู้เพิ่มเติม
อืม
เพื่อว่าเวลาเราโดนคำถามอะไรเนี่ย
ครับ
เราจะสามารถตอบได้เลย
อืม เพราะเนี่ยแปลว่าเราต้องมีความรู้รอบด้าน
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นคำถามที่อยู่ในเซตคำถามของนางงามถูกไหมครับแต่ว่าพอในชีวิตจริงอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
คนเวลาเขามาพูดกับเราอ่ะเขาจะแบบ เขาจะมีคำถามหลากหลายมากมาย เขาจะมีเรื่องเล่าหลากหลายมากมาย มีเป็นแบบพันพันหมื่นหมื่นเรื่อง
ค่ะ
แล้วบางทีการพูดอ่ะ พี่มองว่ามันยากเหมือนกันนะ ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างนะครับ มีสมมติว่ามีเพื่อนเราคนหนึ่งอะเดินมาบอก เอออแมนด้าเราแบบเป็นมะเร็งอ่ะ
อืม
พูดพูดบอกเนี่ยอแมนด้าเราเป็นมะเร็งอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราเราอึ้งสักพักหนึ่ง มันเกิดความคิดว่าเราอยากจะพูด พูดบางอย่างเพื่อให้เขารู้สึกสบายใจ เราก็พยายามคิดหลายอย่างเช่น เออมะเร็งมันรักษาได้นะเธอ โรงพยาบาลนี้มีหมอดีนะ เออไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็อาจจะดีขึ้นนะครับเอ๊ะพูดอย่างนี้จะดีไหม หรือว่าเราจะพูดแนะนำอะไรดี การที่เราจะพูดอะไรบางอย่างเนี่ย เราต้องคิดไปหมดเลย เหนื่อยมากๆเลยที่ว่าคิดคำพูดต่างๆ
ค่ะ
มันจะดีไม่ดี แต่แล้วแล้วเพลินบางครั้งเนี่ยเราเรารู้สึกว่าถ้าเกิดฉันไม่พูดออกไป ฉันเป็นเพื่อนที่ไม่ดีหรือเปล่า ฉันเป็นคนรอบข้างที่ไม่ดีหรือเปล่า ฉันต้องพยายามพูด มันเลยทำให้คนน่ะพยายามที่จะพูดพยายามที่จะแก้ปัญหา โดยที่เราไม่เริ่มจากการรับฟัง
ค่ะ
บางครั้งการนั่งนิ่งๆ แล้วถามเขาด้วยคำถามง่ายๆ เช่น รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ
ขอบคุณนะที่มาเล่าให้เราฟัง ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
มากไปกว่าการที่บอกว่าโรงพยาบาลนั้นดีนะ ฉันเคยได้ยินเรื่อง
ทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิ
ทำอย่างนั้น ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันยากมากๆอะครับ ที่เราจะต้องคิด
ค่ะ
แต่ว่าการรับฟังเราพอเราเข้าใจทุกอย่าง เราเข้าใจบริบททุกอย่างแล้ว การให้คำแนะนำแค่สั้นๆคำสองคำบางทีเนี่ย ก็ก็ได้แล้ว เพราะเราเข้าใจในบริบททุกอย่างแล้ว
ค่ะ
ย้อนกลับไปเรื่องเด็กๆเนี่ย พี่เป็นจิตแพทย์เด็กเราเราเราพูดกันบ่อยมากเลยว่า หลายครั้งคุณพ่อคุณแม่ไม่ฟังลูก ลูกถูก เพื่อนตีมาที่โรงเรียนถูกบูลลี่มาที่โรงเรียน เขาพยายามมาเล่าให้พ่อแม่ฟัง แต่พ่อแม่บอกว่าก็ไปจัดการมันสิ ไปชกมันสิ ลูกก็หนีสิ ไปฟ้องครูสินะครับ เราแก้ปัญหาให้เสร็จสรรพ ทั้งที่คุณยังไม่ได้ฟังเลยว่าลูกรู้สึกยังไง
อืม
จริงๆอ่ะลูกชกเขาไปเรียบร้อยแล้ว หรือไม่ลูกก็วิ่งหนีไปเรียบร้อยแล้ว แต่เขาต้องการมาเล่าความรู้สึกที่แท้จริงให้พ่อแม่ฟัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการฟังอ่ะมันสำคัญมากๆ
สำคัญมากใช่ค่ะจากที่คุณหมอเล่ามาก็อยากจะให้ทุกคนรับรู้นะคะว่าการรับฟังเนี่ยสำคัญมากบางทีเราไม่ต้องแนะนำแต่แค่นั่งเป็นเพื่อนเขาให้เขารู้ว่าเรากำลังอยู่ข้างๆค่ะอ่าอย่างนี้ตอนนี้ด้าก็ขออัปเดตโครงการก่อนนะคะ
อืม ครับ ครับ อยากฟังเลยครับ
วันนี้ทำ Clubhouse ด้วยค่ะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการทำ Good Listener Club Workshop
โอ้ เป็นยังไงครับ
เป็นครั้งแรก
ของด้าเลย
ดีมากค่ะผลออกมาดีมากมีหลายคนที่บอกได้ว่าตอนแรกที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าใจว่า
ครับ
เรากำลังสื่อว่าอะไร
อืม
แต่พอเขามาโครงการแล้วเขารู้สึกว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่าการเป็นผู้รับฟังที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม อืมครับ
อ่ะโอเคค่ะคุณหมอ
ครับ
ก่อนจากกันไปค่ะอยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงแฟนๆค่ะ
แฟนคลับของผมเหรอครับแฟ
ใช่ค่ะ
<laughs> นคลับแฟนคลับของน้องอแมนด้าได้ครับ สิ่งที่อยากฝากสำคัญนะครับ คือผมอยากให้ ทุกคนค่อยๆปรับ ใจนะครับ แล้วก็มองเรื่องสุขภาพจิต เป็นเรื่องว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคุณ มันก็เป็นแค่เรื่องเรื่องหนึ่ง ที่
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แล้วคุณก็สามารถรับมือมันได้ การรักษาณปัจจุบันมันมีการรักษาที่ดี มันมี มีจิตแพทย์ มีหน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
ที่เขาพร้อมจะให้ความช่วยเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวที่จะออกไปหาความช่วยเหลือ แล้วเราเองน่ะ สามารถดูแลตัวเองได้ตั้งแต่เบื้องต้น ด้วยการเริ่มจากรับฟัง รับฟังตัวเองก่อน
อืม
รับฟังตัวเอง แล้วเผื่อแผ่ความ ความแข็งแกร่งนั้นไปหาคนรอบข้างด้วยการรับฟังคนรอบข้าง
อืม
นะครับ แล้วถ้าเกิดยังรู้สึกว่าคนรอบข้างรับฟังแล้วอาจจะยังไม่ค่อยดีขึ้น ซึ่งก็มีบางส่วนจะดีขึ้นแล้ว แต่บางส่วนจะไม่ดีขึ้น ก็อย่าลืมไปขอความช่วยเหลือ จิตแพทย์ณปัจจุบันมีอยู่โรงพยาบาลใหญ่ๆกับทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศละ โรงพยาบาลในเครือกรมสุขภาพจิตเอง
ค่ะ
หรือถ้ายังไม่กล้าไปโรงพยาบาล ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าไปดูที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะ เดี๋ยววันหลังพี่พาไปดู
ค่ะ
เหมือนโรงพยาบาลเอกชนมากๆเลยนะตอนนี้นะครับ
อืม
โทรสายด่วนก็ได้ สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม
ค่ะ
หรือสายด่วนสมาคมสมาริตัน ก็สามารถให้คำปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็อย่าลืมติดตามโครงการ Have You Listen นะครับ ติดตามโครงการ Have You Listen ด้วย เพราะว่าเราอยากให้ ไม่ใช่เพราะว่ามาขายของนะ แต่ว่าในฐานะของกรมสุขภาพจิตอะ
ค่ะ
แล้วก็ทำคนที่ทำงานเป็นจิตแพทย์อย่างพี่อะเราอยากให้มีโครงการอย่างเงี้ย ถ้าทุกคนทำโครงการแบบเนี้ยสัก สิบอ่ะยี่สิบอ่ะ แล้วมัน reach คนไทยได้มหาศาลเนี่ย เชื่อว่าประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศที่แบบคนมีสุขภาพจิตดี แล้วก็มีการป่วยจากปัญหาด้านสุขภาพจิตน้อยที่สุดในโลก
น้อยลง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากโครงการแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่วยติดตามช่วย support น้องอแมนด้าต่อไปนะครับ
โอ้ยตายแล้วขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ <laughs> ขายของเก่งใช่ค่ะ
ขายของเก่งครับครับผม
วันนี้เป็นครั้งแรกของ Have You Listened with Amanda on Podcast นะคะสำหรับครั้งต่อไปแขกรับเชิญจะเป็นใคร ติดตามได้จาก Facebook Amanda Obdam และ ไอ จี Have You Listened Campaign สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะและขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ